นำเบสสบู่ชนิดใสไปตุ๋นที่อุณหภูมิไม่เกิน แปดสิบ องศา เมื่อเบสสบู่ละลายแล้ว ให้นำมาเทใส่แม่พิมพ์ รอให้อุณหภูมิลดลงประมาณ หกสิบ องศา จากนั้นเราจะเติมสีลงไป สีที่เราใช้จะเป็นสีน้ำเกรดเครื่องสำอาง ผสมให้เข้ากัน รอให้สบู่เซ็ตตัวประมาณ สามสิบ นาที เมื่อสบู่เซ็ตตัวดีแล้วนะคะ แกะออกจากแม่พิมพ์แล้วนำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ หลังจากที่เราทำส่วนที่เป็นคริสตัลเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำส่วนที่เป็นสบู่กันค่ะ นำเบสสบู่ชนิดใสมาตุ๋นที่อุณหภูมิไม่เกิน แปดสิบ องศา เมื่อเบสสบู่ละลายแล้ว รอให้อุณหภูมิลดลงประมาณ หกสิบ องศา เราก็นำมาเติมสารสกัดและน้ำหอม จากนั้นนำมาเทใส่แม่พิมพ์ที่เราเตรียมไว้ ใช้สเปรย์แอลกอฮอล์ฉีดพ่นไล่ฟอง รอให้สบู่เซ็ตตัวประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง เมื่อสบู่เซ็ตตัวดีแล้วเราก็จะนำมาตัดแต่งเป็นรูปคริสตัลให้สวยงาม จากนั้นก็สามารถนำมาใช้งานได้เลยค่ะ